สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันอีกมื้อหนึ่งครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้ก็เขาวิ่งรูดนะครับปกติ เขาบนล่างนะครับ เจาะเขา72ครับ วันนี้ให้วิ่งรูด7กับ4ครับ74ก็มาเฉพาะกิจตรงๆเลยครับ แต่ก็เป็นบ่แม่นน้อยหลักนะครับไปเขาปกติอีกครับ72แล้วก็วิ่ง รูด4ล่างอีกครับ ครับ มาตามกันต่อครับเลขเด่นมือนี้ครับ54067ครับ54067วิ่งรูด2ตัวครับเป็น5กับ4ครับ ตัวเดียว5ครับตัวเดียวเป็น5ครับ ครับแนวทาง2ตัวเจาะครับชุด2ตัวเจาะ54 50 56 57 40 46 47 48ครับ แนวทาง3ตัวชุด3ตัวครับ054 456 567 406 650ครับ ตัวเน้นครับเน้นเน้นเน้น054ครับ40 50 54ครับ เน้น054 40 50 54ครับ เบิ้ลครับเบิ้ล เน้นที่44 55นี่แหละครับ เน้นไปที่44ครับเบิ้ลครับเน้นไปที่44ครับ ครับแนวทางกับมีเขามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักเลขชอบ เลขฝันดีเลขที่ได้มาตรงกันกับของแอดกระจัดครับ ถ้า เบิ่งแล้วถ้าบ่ชอบหรือว่าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ครับสำหรับ FC ที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจมาทักมาทายกันขอบคุณหลายๆครับ ก็สิพยายาม ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ครับมื้อนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อครับกดแชร์ไปหลายๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ